สวัสดีครับวันนี้ก็ตรงวันที่8นะครับเนาะ วันนี้เราก็จะมาใส่บาตรเทโวกันนะครับ ผู้คนเยอะแยะเลยนะครับนี่ ครับ รอบโบสถ์เลยนะครับนี่ก็โบสถ์เนาะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆโบสถ์กันเนาะว่าเขามีอะไรกันบ้างเนาะ บรรยากาศนะครับ รอพระนะครับรอพระก่อนที่พระจะมาใส่ ก่อนพระจะมาเดินเนาะ ผู้คนก็ต่างตั้งหน้าตั้งตาเนาะวันนี้เป็นวัน ก็ต้องมาใส่บาตรกัน พวกข้าวสารอาหารแห้ง นะครับ ก็มีหลากหลายอย่างหลายอย่างเนาะที่เตรียมมาใส่ อันนี้ก็เป็น ข้าวทิพย์นะครับที่จะเอามาให้
ใส่บาตร
ผู้ที่มาทำบุญนะครับ เป็นสินน้ำใจก็ว่าได้เนาะ <laughs> เวลาใส่บาตรเสร็จก็จะ ให้ ติดไม้ติดมือกลับบ้านกันทุกคนนะครับ
อันนี้ข้าวทิพย์ปีละครั้ง
อันนี้ข้าวทิพย์หนึ่งครั้ง
ปีละครั้ง
ปีละครั้ง หนึ่งปีมีครั้งเดียว
ปีมีครั้งเดียว
นะครับ บังเอิญเมื่อวานว่าจะมาถ่ายทำตอน เย็นเนาะก็ไม่ได้มาถ่ายฝนตกก็เลยไม่ได้เข้ามาถ่ายตอน กวนข้าวทิพย์กันนะครับนี่คุณยายเนาะ
จ้า
คุณยายมาเตรียม ข้าวทิพย์นี่เขาทำยังไงยายข้าวทิพย์
โอ้เขาผสมหลายอย่าง
หลายอย่างใช่ไหม
ทุกอย่าง
ทุกอย่างเนาะไม่ว่า
แต่ตอนนี้ไม่มีไอ้ข้าว น้ำนมข้าว
อ๋อขาดแต่น้ำนมข้าวอย่างเดียวเนาะปีนี้
ของมันน้อยปีนี้
ดูข้าวทิพย์ ใครได้กินแล้วอายุจะยืนเนาะเขาว่าเนาะอันนี้เป็นยาเปรียบเทียบกับเหมือนยา108
ยา108
ครับข้าวทิพย์ นะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบโบสถ์กัน นะครับ
น้องพลอยพาลงมา
อันนี้ก็ เตรียมกันมาแล้วนะครับ พระก็เริ่มใส่บาตรกันแล้วนะครับ พระก็เริ่มลงมาแล้วเนาะเริ่มจะเดินแล้ว นี่ พระจะเริ่มจะเดินแล้วนะครับ ลงมาเดินแล้ว อันนี้คนก็ตั้งหน้าตั้งตาพร้อมรอจะใส่กันเนาะ นี่ เราใส่เดินรอบบริเวณบรรยากาศรอบได้ถ่ายรูปให้ได้ถ่ายรูปให้ มีแต่คนแต่งตัวสวยๆเลยวันนี้นี่ ฮะ นี่ น้อยกว่านิดนึง พระมาแล้วพระมาแล้ว ไหนของดูของผู้ใหญ่คนสวยมีอะไรบ้าง มีข้าวสารมีมาม่ามีฮอตตังอีก โอ้ตั้งเหรียญด้วย เยอะแยะเลย ของใจหิ้วมีอะไรเบิ่งไหน เฮ้ยเขามีแต่แบงค์ทำไมจะมีเหรียญ
มีหัวใจ
หัวใจ บริเวณรอบๆนี่เนาะ ปีนี้แบบมีแต่คนแบบ สดชื่นจะได้ทำบุญ สาธุสาธุ รอบๆ เราเดิน ไปถ่ายตอน เขาใส่กันดีกว่า อันนี้พระมีทั้งหมด ประมาณ10 กว่ารูปนะ เจ๊อองอยู่ฝั่งทางนู้น โอ้โหมีแต่คนแบบรวยๆวันนี้
รวย
เราทำบุญวันนี้
ใช่เรารวยวัน
วันหน้าเรารวย
รวยอ่ะวันนี้ไง
วันนี้วันที่เท่าไหร่ยังไม่ถึงเลยยังไม่ถึง
รูปหล่อด้วย เนี่ย
8 9 10 11 12 13 14 15 ลูก นะครับพระทั้งหมด15 ลูกนะครับ ใส่บาตรกัน เดี๋ยว ครับ มีแต่ชาวบ้าน บริเวณบ้านแต่ในซุ้มนี่แบบซุ้มคุ้ม อันนี้คุ้มโคกวัดนี่มาอยู่โซนนี้เองคุ้มโคกวัด มีแต่คนสวยๆทั้งนั้น <laughs> มีแต่คนสวยๆนี่คุ้มนี่ที่สวยที่สุดละคุ้มนี้คุ้มโคกวัดนี่ <laughs> แต่คนวันนี้ คน
ใส่อย่างเดียวขนม
ที่เราเดินไปฝั่งทางนู้น เดินอ้อมมาทางนู้นเดี๋ยวนี้เราลัดมาทางนี้ ก็จะมีเด็กวัดเนาะรอ เอาไอ้ ที่พระล้นแล้วเราก็เอาใส่ถุงปุ๋ย
ถ่ายตัวไม่ตรงถ่ายเองถ่ายด้วย อะไรจะถ่ายด้วยมัน เอาโทรศัพท์ป้าถ่ายเลยแล้วก็ถ่ายไป เอาไปเลย
นี่ทำบุญเสร็จแล้วเนาะนี่ตรงนี้ดู เต็มเลยทั้งรถเข็นกันก็มี ดูคน ตั้งข้าว แค่นี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาติดตาม เดี๋ยวผมไปใส่ บาตรกันเนาะ